ลูกนี้เสียงดี อิ่มก็ดีทุกเสียงอ่ะ
นั่น
ดีทุกลูก
นี่ใหญ่ขนาดนี้ยังตกโอ้ยดูสิ
มันดูป้ายเก่งได้ไม่เห็น
แต่แบบนี้เครียดมันไม่สมบูรณ์นะป้าเนาะแบบนี้เนาะภู
อันนี้ภูมิแป้ว
อย่างนี้คือราคาก็อีกเกรดหนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่อะตอนนี้2 ภูเม็ดก็ ABC
อ๋อเหรอครับ2 ABC
2 ภูเม็ดหมายถึงว่าภูนี้ก็มีเม็ดหนึ่ง
อ่าฮะ
เม็ดต้นภูนี้ภูหนึ่งภูนี้ภูหนึ่งแล้วตรงนี้มีเม็ดเดียว
ครับ อ๋อก็ ABC ได้ นี่นะครับ
เอา AB ก็จะแพงมาก
A ก็จะแพงนะครับ อันนี้คือ มากินทุเรียนที่สวนป้าทองย้อยนะครับ ที่เขาลูกช้างเอง นี่บรรยากาศอยู่ติดเขาลูกช้างนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ ก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่เคารพรักนับถือเป็น FC ของช่อง PPATTAYANIRAN2558 Channel ด้วยนะครับ
ไอ้ตรงนี้มันหล่นมาเมื่อวาน
เนี่ยหล่นเรามาอาศัยกินทุเรียนหล่นเราก็รู้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับป้าย้อยเขาบอกว่าเหลืออยู่3ต้นให้ไปพิสูจน์ อยู่ไกลไหมป้าย้อย3ต้น โอเค
ไม่ไกลไม่ไกลนั่นแหละ
ไม่ไกลโอเคครับ นี่แหละครับนี่แหละแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็
เนี่ยลูกเนี่ยมันตกหล่นเมื่อวานเนี่ยมันจะมีสวยเนาะ
โอ้ยดูสิครับ
เขามีดยายไปไหนมีดเข็มใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวนะครับผมขอให้ดูป้าย้อยแกบอก ผมแผนกชิมนะครับโอ้อันนี้โอเคเลยใช่ไหม
เนี่ยอันนั้นเจาะได้แล้วว่ามันก็ได้นะ
โอเนาะเออเออ
อ๋อเหรอฮะ ปุ๊บได้แล้วเนี่ย
แบงค์กินเป็นปะลูก
เดี๋ยวมันจะรู้ <laughs> ลูกชายผมกินไม่เป็น
เลย หลานอีกคนกินไม่เป็นเอา
โอ
เนาะ
ไปไว้ในครัวไว้ตู้เย็นเนี่ยไม่กินข้าวเลยอ่ะ
้ย
เอาจริงไง
โอ้ยมีดเล็กไปปะ
มีดเล็กไปมีดใหญ่ไปไหนไม่รู้ มันเขียวๆก็คือว่า
คนที่กินทุเรียนไม่เป็น
มันเราใส่ปุ๋ยไปแล้วไงมันเหลือนู่นนี่นู่นเราใส่ปุ๋ยนู่น
ลองดูสิ
ทีมันก็ไปรับก่อน
น่ะลองดูสิอ่ะ ชึบเนี่ยส่งมาแล้ว โอเคเลย ลองเข้าปากสิเราจะรู้
ขอบคุณค่ะ
อร่อยนะเนี่ย
อ๋อ
ยายกินน้ำหนักขึ้น
แล้วอืดไหม
นอกนุ่มใน
อ๋อก็งานแท้
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ถ้าไว้ไปกี่วันถึงจะได้กินแบบสุกอ่ะ หรือมันจะ
ก็ ขี้เกียจไม่รู้
อันนี้คือตกใช่ไหมครับ
มันตกทั้งนั้นเลย
เนี่ย
มัน จะให้มันแก่เองอ่ะมันไม่ได้เพราะว่ามัน
นี่ครับนี่คือทุเรียนตกนะ
หมดแล้วไงมันแล้วมัน
หมดแล้ว
เราใส่ปุ๋ยมันแล้วมันก็รับก่อน
แล้วปีนี้ไปย้อยตัดได้กี่ตันอ่ะ ที่ส่งออกใช่ไหม
ก็ ขี้เกียจบอก
ที่เกตบอกโอเค
นะ
ใช่
ใช่ใช่
รสชาติมันไม่เหมือนกันด้วยผม
อันนี้มัน มันมี
นี่อยู่ในภูเดียวกันที่มันโดนน้ำเนาะ
นี่มันตกต้นก่อนเนี่ย
โอ้ นี่ฮะทุเรียนตกต้องระวังนะครับที่คุณผู้ชมไปซื้อ
คืออะไรมันตกลงมาแล้วมันก็แช่กับน้ำเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่
หมายถึงน้ำฝน
น้ำฝนที่มันตกขณะที่มันออกลูกนี่นะลูกมันมีส่วนไง
มันกินน้ำเยอะ
คือทุเรียนน่ะเขาบอกว่าช่วงที่กำลังจะเก็บเกี่ยวอ่ะถ้ามีฝนมามันก็มีผลไม่ฝนมันมาผิดฤดูกาล
ให้รีบเก็บเหรอ
นี่อร่อย
ไอคนกินทุเรียนไม่เป็นไปย้อยส่งให้ส่งให้
ผมมาเอาให้แฟน เอาทุเรียนให้แฟนไปกิน แต่อยากรู้เฉยๆ อันเนี้ยเขาเรียกหนึ่งภูถูกไหมครับ
อืม
ใช่ภูหนึ่งมีกี่เม็ด
พอแล้วยังอยู่อยู่เลยไม่เป็นไร
ภูหนึ่งมีกี่เม็ดไม่รู้
ใช่
2 3 4 5 6 7ไปเลย
ส่วนมาก
ผมกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวเกากำเริบ
บางทีมันจะเป็นเม็ดลีบเนี่ย
แต่นั้นชอบใหญ่เลย
แล้วในหนึ่งลูกต้องมีกี่ภูนะครับถึงจะ A
ห้า
ห้าภู
5 ภูหนึ่งลูก5ภูเต็มด้วยแต่5ภูตีบๆก็ไม่ได้
เต็ม
ตัวห้าภูแบบสวยๆเลยนะอย่างงี้อันนี้ไม่ได้
อันนั้นคือส่งออก แล้วที่เรากินเกล็ดที่คนไทยกิน ซื้อขายกันข้างถนนเนี่ยครับ
โอ้ยตกเกรดแล้ว
C D E F หรือยังไง
ตกเกรด ตกเกรดแล้ว
ขม
ขม
เกรดแบบไหนครับ
ก็
D E F G
มันไม่ถึงขนาดนั้น
ดีเขาก็ยังขายได้แต่ว่าขายตลาดนะ
ครับ
สวยอันเนี้ย
เนี่ย ABC ได้หมด ถ้าถามว่า
แต่มันตกแค่นั้นเองนะป้าย้อยเนี่ย แล้วอย่างนี้ถ้าเราเก็บไว้กี่วันถึงจะกินได้
เดี๋ยวเราก็ไปน้ำยาถ้าเราจะเอางั้นเราก็จะเก็บ
อ๋อแป้งน้ำยา
เรา
มีคนก็ถามผมมาเรื่องการแป้งน้ำยาป้ายเพื่ออะไร
ไปให้มันถูก
ให้มันสุก
อ๋อให้สุกพร้อมกันอ๋อ
เสมอถูกเสมอ
ในลูกหนึ่งที่ตัดมาใช่ไหมครับ
ป้ายตรงนี้
ใช่
ใช่แต่ถ้าจะป้ายถ้าแต่อย่างนี้ไม่ได้ต้องเฉือนใหม่แล้วป้ายเลย
เถือก่อนเถือก่อน ให้มันมี
แล้วพอป้ายเสร็จปุ๊บกี่วันถึงจะได้กินอ่ะ
ถ้าอย่างนี้2 วันก็กินได้แล้วเพราะว่า
ถ้าป้ายน้ำยาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถ้าไม่ปาน้ำยานะมันก็สุกทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อในลูกหนึ่งอ๋อ
สุกไม่เท่ากัน
อ๋อสุกไม่เท่ากันต้องป้าย
สุกไม่เท่ากันโอเค
แล้วจะนี่อันนี้ไม่เป็นปกตินะมันรัดอ่อนมันอะไรเงี้ยมันทุเรียนน้อยแต่ทุเรียนดกๆไม่เป็นไรนะ
อืมใช่ใช่ใช่นี่คือการ
มันมีนี่แต่นี่มันลูก่นี่
นี่แหละครับ วามีผมถ่ายคลิปไปแล้วมีคนก็ถามว่าป้ายน้ำยาทำไม ก็นี่แหละถาม
ให้สุกเท่าๆกัน
น้ำยามันไม่ได้ทำให้ เน่าไม่ได้ทำให้ตายไม่ได้ทำให้อันตราย
อ่า
มันทำให้สุกเสมอกันแล้วมัน
สุกเสมอกันในลูกนั้นในลูกนั้นๆอ๋อเพราะฉะนั้นต้องป้ายที่ก้านแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่วิธีการป้ายคือต้องตัดแล้วก็รีบป้ายเลยอ๋อ
ในลูก อ่ะ ตัดแล้วก็มียางมันก็จะดูด
อ๋อ แล้วอ๋อแล้วมันก็ดูเข้าไป
ถ้าเราป่าเยอะน้ำไหลไม่นี่แต่มันก็แค่นี้มันก็จะเน่า
เน่าอ๋อต้องป้าย
ถ้าเราสมมติเรามี3 ลูกเนี่ยเราจะกินลูกเดียวก่อน วันนี้เราปลายลูกนี้
อืม
อ่า
หมดไปแล้ววันนี้พรุ่งนี้ค่อยปลายใหม่ลูกนี้
อ๋ออย่างนั้นได้เลย
งั้นต้องเอาน้ำยาไปด้วย
<laughs> อะไรนะ
แล้วถ้าเราป่ายทีเดียวหมดมันสุกพร้อมกันจะไปไหนน่ะไปแช่แข็ง
ลูกชายใคร ใช่
ต้องเอาน้ำยาไปด้วย
ต้องแช่
ต้องแกะและแช่ใช่
แช่ห้องฟิตแล้วจะกินเหมือนไอติม
ค่ะ
อ๋อใช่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 
ค่ะ
นี่เห็นไหมทุเรียน
โทรศัพท์ ยายก็คุยในโทรศัพท์หาเงิน
มาดูต้นทุเรียนที่
รถตู้กัน
อายุ ที่ยาวที่สุดในสวนนี้นะครับนี่นะครับป้าย้อยบอกว่าตั้งแต่ซื้อที่มาก็เห็นเลยต้นนี้
มันยอดมันตัดไปปลูกหรือเปล่า
ต้นนี้ป้าบอกว่าอายุไม่ต่ำกว่า40 ปีขึ้นนะครับนี่นะครับต้นทุเรียนหมอนทอง
ลูกยายอายุ52แล้วมันก็คงจะ50หรือเปล่า
นี่ดูสิครับ
ทีหลัง
ต้นนี้ โอ้โหดูสิ ต้นใหญ่มากเลย
ถ้าลูกดกๆโอ้โห ทำไมดกแล้วลูก ใหญ่มากตกไฟหมดอ่ะ
เนี่ยฮะ
เอาแล้วตกไซส์ทำไง
แล้วก็ ป้าย้อยแกมาซื้อที่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ในกลุ่มนี้นะครับ ที่เขาปลูกไว้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ระยะห่างเขาก็ห่างพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับต้นลำต้นใหญ่ๆเงี้ยเป็นทุเรียนที่ อายุ ไม่ต่ำกว่า40 ปีนะครับนี่นะครับ เนี่ยต้นเหล่านี้นะครับ ลำต้นสูงมากๆนะครับ โอ้โห
อันนี้มากับที่เลยหาเจ้าของเลยแต่อันนู้นยายมันซื้อแล้วปลูก
อันนี้ต้นนี้เลย
แต่นี้ก่อนเลยเนี่ย
นี่ก่อนที่จะมา
อันนี้50 กว่า ต้น50 กว่าปี
ต้นนั่นคือ50 กว่าปีเลย
ใช่สามต้นนี่ต้นต้นต้น มันอยู่ในป่าดงเวลาซื้อที่เขาอยู่ตรงนี้
อ๋อมันอยู่ก่อนหน้านี้เลย
อันนั้นมันยายมาซื้อ
มันเป็นหมอนทองเลย
ซื้อพร้อมกันแล้วปลูกนั่นทีหลัง
โอ้โห ยังมีลูกอยู่โอ้โหดูดิ ต้นสูงมากๆเลย
อ้าวแต่อันนี้มีลูกอยู่ทำไมเขาไม่พันเชือกแดงอะ
ก็ไม่รู้มั้ง
กิ่งมันแข็งแรง
กี่ต้นแล้วสวนเนี่ย แต่เขาตัดมันเยอะ
แต่ต้นเนี้ยขึ้นยากนะ
มันได้เลย
บันไดอย่างเดียว
มันไม่เหมือนแบบที่มีก้านออกมาจากตรงนี้เลย โดน เดี๋ยวเขาไอ้นี่นะ คนตัดบอกอุตส่าห์ไม่มัดและ
นี่คือมะปี๊ดส้มปี๊ด
มันเป็นแทนมะนาว
ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดโอเคเก็บได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
สุกไหม อ่ะเก็บ
มันเป็นแทนมะนาวใช่ไหมป้า
ใช่
โอ้เยอะมากแบงค์เอาถุงมาใส่ลงอันถุงเธอเราใส่พริกอ่ะ
เพราะมันเหมือนส้ม
เอาเก็บเลยนั่นนะไปจ้อยเก็บนะ โอ้ต้นเดียวสวยๆ อ้าวอยู่ๆ
คนถึงนี่หมดแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้า
มะนาวก็มีแม่
เออดีไปครับ
นี่ฮะได้กิ่งตอนมากิ่งหนึ่งนะครับนี่ ป้าย้อยตัดมาให้นะครับ
แล้วไปทำอะไรแทนมะนาวคือใส่ทำ
มีรากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกที่สวนบ้านพีพัทยา
กุ้งแต่ไม่ต้องบีบมะนาวคือบีบในนี้แทน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่มันก็ไม่เปรี้ยวเหมือนมะนาวไงนี่หา